จะรู้มากเกินถ้า
มันไม่ปลอดภัย
ถ้าบางทีเราตัดสินใจอะไรบางอย่างไปปุ๊บมันก็บอกทำไมไม่แบบนี้แบบนี้น่าจะได้แล้วมันก็ถามคนอื่นรอบๆตัวที่อยู่ในวงการกลายเป็นว่ามันรู้เยอะเกิน
อ๋อ
ผมมีความรู้สึกแบบนั้นว่าเอ้ยถ้าเป็นคนนอกวงการเนี่ยน่าจะ
อืม ดีกว่า
ดีกว่า
แล้วเลิกกันลำบากด้วยนะในวงการ
คนในวงการ
เออ
อ๋อ
อืม
เลิกแล้วเป็นเป็นเรื่องเลย
คุณผ่านมาแล้วเหรอฮะ
ดิฉันพอมีเอ่อ search Google แล้วก็อ่านดูว่ามัน
เคยกิ๊กกับคนในวงการจริงหรือไม่
ผมว่ามี
เมย์อยู่ตั้งสิบปีต้อง
มี มี
อื
คบใครบ้างอ่ะ
ม
คุยกับใครบ้างแหละ
มีไหมมีไหม
คุยคุยมันผ่านมากกว่าของผมอืม
อืม
คุณชอบแบบไหนระหว่างใน
ฮะ
ในวงการหรือนอกวงการอะไร
ในวงการกับนอกวงการเหรอ ผมชอบนอกวงการนะแต่แต่เขาบอกกันว่าถ้าเป็นคนในวงการด้วยกันอ่ะจะเข้าใจกันในเรื่องของงานในเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยเข้าใจกันแต่ผมรู้สึกว่ามันรู้มากเกิน
อืม
อ๋อมันรู้ความเคลื่อนไหว
มันรู้จักกันมาก
มันรู้มากเกิน
เออรู้ว่าวิธีการเช็คกองละครเช็คอะไรพวกนี้ทำแบบไหน
ใช่ ใช่
อันนี้รู้เยอะ
มันจะรู้มากเกินถ้า
มันไม่ปลอดภัย
ถ้าบางทีเราตัดสินใจอะไรบางอย่างไปปุ๊บมันก็บอกทำไมไม่แบบนี้แบบนี้น่าจะได้แล้วมันก็ถามคนอื่นรอบๆตัวที่อยู่ในวงการกลายเป็นว่ามันรู้เยอะเกิน
อ๋อ
ผมมีความรู้สึกแบบนั้นว่าเอ้ยถ้าเป็นคนนอกวงการเนี่ยน่าจะ
อืม ดีกว่า
ดีกว่า
แล้วเลิกกันลำบากด้วยนะในวงการ
คนในวงการ
เออ
อ๋อ
อืม
เลิกแล้วเป็นเป็นเรื่องเลย
คุณผ่านมาแล้วเหรอฮะ
ดิฉันพอมีเอ่อ search Google แล้วก็อ่านดูว่ามัน <laughs> ถ้าเรามีแฟนอยู่ในวงการเดียวกัน
อ๋อ กระทู้พันทิป
อืม
เก่า มาก
แบบทุกวันนี้เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าจะมีแบบเป็นไอ้นั่นมันมันคุยเรื่องเดียวกันอะ
ใช
มันคุย่เรื่องผมผมเลยคิดว่านอกวงการดีกว่า
อืม
เพราะว่าคนในวงการก็ไม่เคยคุยกับผมนะ
อืม ใช่แหละ
ผมก็จะพยายามมีแต่ว่าผมก็ชอบคุยเรื่องเดียวกันนะแต่ก็ไม่มี
เออ
อืม
ใครมา
มาคุยกับเรา
มาคุยกับเรา
ใช่เราวงการไหนก็ไม่น่าจะได้
อืมจ้ะ ไป
ครับ
เบ๊ะเขาให้
เคยเข้าห้องน้ำพร้อมกับเพื่อนจริงหรือไม่ อันนี้หมายหมายถึงแบบไหนฮะเข้าไปอาบน้ำหรือว่า
เข้าไป
เข้าไปอาบน้ำละมั้งเข้าไปพร้อมๆกัน
อาบน้ำ
พร้อมๆกัน
ปัสสาวะหรือว่าอาบน้ำ
อาบน้ำ
คือปัสสาวะแล้วก็ยืนเฮ้ยมองกันอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม หรือว่าอาบน้ำแล้วก็ยืน
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันเลยอะ
น้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำอ่ะอาบน้ำผู้ชาย
อาบน้ำแล้วก็
อาบน้ำด้วยกัน
ยืนยืนเขี่ยวเพื่อนเงี้ยเหรอ
ปัสสาวะ อะไรนะ
อาบน้ำแล้วก็ยืนเขี่ยวเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เอาอันนี้คุณคิดเองนะ เราไม่ได้คิดไปถึงแนวนั้นนะ
อาบน้ำกับเพื่อนผู้ชายอาบน้ำกับเพื่อนมิน
อ๋อ เพราะแต่ผมเคยเคยแบบปวดฉี่มากแล้วรูเมท อาบน้ำอยู่
อ่าก็ต้องเข้าไป
เอา พี่เคยเห็นกรห้องน้ำป่ะที่มันจะล็อกได้ใช่ป่ะแต่มันเอาเหรียญหมุนได้อะ
อ่า
อ๋อโอเค
อ๋อ อ๋อ
เอาเหรียญหมุนได้แล้วผมแบบปวดฉี่มากแล้วไม่ไหวแล้วแล้วเปิดเพลงในห้องน้ำดังมากก็แบบเคาะห้องแบบ
ไม่ไม่เปิด
ปวดฉี่มากเลยอ่ะมันเงียบ
อ่า
เอาเหรียญบิด
อ่า
เปิดเข้าไป
มันทำอะไรอยู่
มันถูสบู่อยู่ มันอาบน้ำอยู่แล้วผม
แล้วสบู่หล่นไหม
ไม่หล่น ไม่มีแบบนั้นฮะ
อืม
ก็ก็เข้าไปแต่ว่าก็รู้ว่าเพื่อนอาบน้ำอยู่ก็จะไม่มองก็จะหันหลังให้เพื่อนแล้วก็ฉี่
อืม
แยกโซนกันอะไรเงี้ย
อ
เออื
ม
เขาเป็นผู้ชายอีกแบบหนึ่งไม่ห้าม
อีกแบบนึง
อืม